อ่าสวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์แล้วเนาะ ครับ วันจันทร์ละครับ หลังจากหยุดมาหยุดยาวมานะครับ อ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะครับผม ก็วันนี้ก็จะเริ่มเริ่มส่งของนะครับ อ่าวันวันนี้ช่างแกะมานะฮะช่างแกะมานะครับ เอาอันนี้มา ขายนะครับนะ เป็นมีดหลุดจองนะครับ มีดหลุดจองนะครับ มีดหลุด มีดหลุดจองไม่ใช่หลุดจำนองนะ <laughs> ฟังดีๆ มีดหลุดจองนะครับ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเล่มเนาะ มีอยู่เจ็ดเล่มนะฮะเป็นมีดกุลคาสายโหดนะครับ เหล็กแบริ่งนะครับ อันนี้นะ พอดีอ่า ลูกค้านะฮะลูกค้าที่สั่งมานะฮะ สั่งมาสั่งไว้นะครับ แล้วก็มัดจำมาเป็นบางส่วนนะครับ ก็ ทีนี้ว่ามันเนิ่นนานแล้วครับนะ อ่าตั้งแต่ไหนล่ะกันยาตุลาพฤศจิกาแล้วเนี่ยสามเดือนแล้วเนี่ยนะ ผมก็ จะขอเอามาขายก่อนนะครับ เพราะว่าเงินมันมาค้างอยู่ที่นี่หลายตังค์นะครับ ก็จะขายก่อนนะครับ อ่ามีดรุ่นนี้นะฮะรุ่น อ่ากูขาสายโหดรุ่นนี้นะครับ แต่เดิมทีแล้วที่ผลิตมารุ่นแรกนะครับ ผมขายแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทีนี้ ทำมาสักพักหนึ่งนะครับทำมารุ่นหนึ่งนะครับ พอดีมัน มัน มันจะอ่ามันจะรุ่นมันจะสันมันจะบางกว่านี้นะครับ ทีนี้ทำมาแล้วทั้งฝักทั้งด้ามทั้งอะไรนะทั้งงานเหล็กงานไม้นะขายเพราะมันเท่าทุนพอดีนะครับ มันไม่ได้กำไรนะฮะ มันไม่ได้กำไรเหลือทีมงาน ทีมงานเลยเลย เลยยกเลิกนะครับ เลยไม่ทำต่อนะครับ ก็เลย เลิกทำไปนะครับ ทีนี้ว่าลูกค้าก็สั่งมาอยู่อยู่เรื่อยๆนะครับ มันติดตลาดแล้วนะครับ ก็ผมก็เลย อ่าให้ให้ทีมงานเพิ่มเพิ่มเข้าไปครับ เพิ่มราคาขึ้นเข้าไปอีกขายในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับนะเป็นกูขา สิบสอง นิ้วเหล็กแบริ่งนะครับ ผิวดำนะฮะผิวดำนะฮะ ด้ามเป็นไม้กลึงนะครับอ่ามีมีมีกระบังมือนะครับปอกนี่จะเป็นสเตนเลสนะครับนะเป็นกูกูราคา อ่าแต่ว่าสันเนี่ยจะจะหนานะครับสันเนี่ยห้ามิลขึ้นไปนะครับห้าหกมิลขึ้นไปรุ่นนี้ก็ขายสองพัน สองพันหนึ่งร้อยบาทนะครับนะก็ ทำออกมาเยอะเหมือนกันนะครับขายไป เยอะเหมือนกันนะและนี้ว่า ก็มันหมดรุ่นแล้วครับทีนี้ว่า ก็ไปไปทำอย่างอื่นขายบ้างนะครับนะค่ะทีนี้ว่ามัน ค้างอยู่นะครับค้างสต็อกอยู่ประมาณเจ็ดเล่มนะครับก็คือขายขายไม่ได้ครับเขาหลุดจองเขาไม่ไม่ไม่มา
ไม่มาเอา <chuckles> เออ
ไม่ ไม่ติดต่อมานะครับเอ่อมัดจำไว้แล้วนะมัดจำไว้แล้วนะ สองสามร้อยบ้างห้าร้อยบ้างนะ ก็ผมก็เลยมันมันนานแล้วครับนะนานแล้ว อ่าทีมงานก็จะใช้จ่ายกันนะครับนะ จะสิ้นปีแล้วยังไม่มาเอาเลยยังไม่ติดต่อแล้วก็โทรติดต่อไม่ได้นะครับนะติดต่อไม่ได้ก็เลยจะขายก่อนนะครับนะก็จะขายในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับอันนี้จะลดลงมานะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทก็ขายราคาเท่ามีดเหน็บเลยนะเนาะมีดเหน็บสิบสองนิ้วนะครับอันนี้เป็นมีดกุลขานะครับนะ อ่าเป็นเหล็กแบริ่งด้วยซ้ำนะฮะอันนี้ก็แข็งแรงทนทานนะครับรับประกันทุกเล่มนะครับนะถ้าใช้งานตามปกตินี่นะ ก็รับประกันทุกเล่มนะครับนะฟันมงฟันไม้ได้หมดน้ำหนักดีมากนะครับนะเป็นกูกูละขาสายโหดนะครับนะ กูละขาสายโหดนะครับ ปกตินี่ถ้าเป็นใบขาวเนี่ยนะถ้าเป็นมีดสวยงามผมขาย ความยาวขนาดนี้ผมขายประมาณ สามพัน บาทนะครับนะถ้าเป็นเขามงกุฎนี่ก็จะเป็นราคา หกพัน บาทนะครับนะไซส์เท่าเดียวกันนะครับอันนี้ อันนี้ทำให้ให้ ให้ผู้ที่มี เอฟ ซี ช่างแกะที่ปัจจัยไม่ค่อยมากนะครับใช้กันนะครับนะก็ วันวันนี้ก็จะมาขายนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทมีแค่อยู่เจ็ดเล่มนะครับแล้วก็พี่ๆที่จองมาแล้วมัดจำมาแล้วนะครับแล้วก็ ติดต่อเห็นคลิปผมเอามาขายแล้วมาติดต่อที่หลังนะครับ พี่รอไปก่อนก็แล้วกันนะครับเอ่อถ้าติดต่อมาผมจะทำให้ใหม่นะครับแต่รุ่นนี้ผมขอใช้สิทธิ์ขายก่อนนะครับมันนานแล้วนะพี่นะสามสี่เดือนแล้วนะครับนะนะผมก็จะขอขายก่อนนะครับนะเออแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นนะ ก็มี อันนี้เป็นอ่าเป็นมีดอ่ามีดโบวี่กี่นิ้วนะแปดนิ้วเหรอ
แปดนิ้วครับ
อันนี้อันนี้เป็นด้ามเขาควายถึกนะครับนะเขาควายถึกปอกทองเหลืองนะครับงามเลยครับอันนี้นะที่จริงเมียผมจะขอไปไว้บ้านนะครับสองเล่ม
ว่าจะขออีกรอบนะเนี่ย <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า ถ้าแฟนคลับของพี่ไม่มีใครเอาแล้วเอาพี่จะให้นะแต่ว่าถ้า ถ้า ถ้าแฟนคลับเขาซื้อไปนะเดี๋ยวก็ค่อยรอเล่มใหม่กันแล้วกันนะนะ
เออได้ได้ได้โอเค
เผลอๆจะเอาเขากวางให้กันแล้วกันเนาะ
เออ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอเพราะว่ามันมันไม่เคยทำออกมาเลยอะเนี่ยนะนะ
แต่อันเนี้ยสองเล่มนี่สวยมากนะ
เออเพราะว่าเป็นเป็นเขาควายเหล็กโบวี่นะครับ ยังไงก็ เอาแฟนคลับมาก่อนกันแล้วกันเมียมาทีหลังกันเนาะ
เออได้ได้ได้
อะอะใช่ไหมเมียเมีย ช้างเท้าหลังอะเนาะต้องเดินตามมานะเออ
เออ ได้ได้
โอเคไหม
โอเค
ตกลงตามนี้นะ
อ่ะแล้วนี่มี
เดี๋ยวพี่จะลองขายดูก่อนถ้าถ้าไม่มีใครเอาก็พี่ก็จะให้นะเออไม่เป็นไร
สวยนะ
เราทำมีดอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวไม่มีมีดใช้ เอาไปโชว์ไม่เอาไปใช้หรอกเต็มบ้านแล้วตอนนี้ อันนี้ก็ สามารถที่จะใช้งานหนักได้นะครับนะฟันไม้เนื้อแข็งอันนี้ อันนี้จะเป็นไม้นี่เลยนะครับไม้ไม้เนื้อแข็งเลยนะครับอันนี้นะ เป็นไม้ประดู่นะครับนี่นะไม้ประดู่โบราณแล้วเนี่ยนะนะเดี๋ยวผมฟันฟันไม้เนื้อแข็งให้ดู อันนี้อันนี้เอาสายสายคมออกมา ถึงแม้ไม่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 ถึงกับเป็นมีดคัตติ้งนะครับแต่ก็ฟันได้นะครับ ไม่ใช่ไม้เนื้ออ่อนนะเนี่ยไม้เนื้อแข็งนะ โอเคนะครับอันนี้นะอันนี้สายคมนะ เอาความคมมันออกมานะฮะนี่นะ ส่วนเล่มนี้ผมเอาความแข็งมันออกมานะฮะ มีดเนี่ยเหล็กแบริ่งเนี่ย มีทั้งทั้งคมทั้งแข็งอยู่ในตัวของมีดเองนะครับนะ แล้วแต่เราจะปรับปรับส่วน ปรับโหมดไหนขึ้นมาใช้นะครับอันนี้ผมอันนี้ผมปรับโหมดคมออกมาใช้นะ คมคมชนิดที่ว่า ใช้งานทั่วไปนะงาน งานบ้านงานสวนงานป่างานเขางานในไร่ในนา อันแล้วก็ถ้าจะเอาคมกว่านี้นะ จะเอาโกนหนวดนะพี่ก็ไปฝนเพิ่มไปได้อีกก็ได้แต่อันนี้เอาส่วนแข็งนะฮะเอาส่วนแข็งมันขึ้นมานะครับ ส่วนแข็งเนี่ยใช้ ใช้งานเฉพาะกิจนะครับก็ ผ่านผ่านว่า ผ่านมาตรฐานอมอกก็แล้วกันอันนี้นะ อันนี้ก็เป็นตะปูนะฮะตะปูสามนิ้วนะนะ ก็ลองลองดูลองดู ลองดูครับนี่นะก็ได้ได้อยู่นะครับ ก็ไม่ใช่ว่า ราคา ราคาถูกแล้วก็ไม่ใช่ว่าของไม่ดีนะครับ อันนี้นะ ของทุกอย่างของช่างแกะเนี่ย ถ้าไม่ผ่านนะครับ ไม่ไม่ผ่านตามที่ผมกำหนดไว้นะ ผมจะไม่เอามาขายนะครับนะ ก็อยากเสียตังค์แล้วนะครับ ก็ ให้ได้ใช้ของดีๆกันนะครับนะ อันนี้ก็โอเคนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ อ่ะ เอ่ออะไร วางนี่เหรอ
ใช่ นี่นี่เหน็บนี่เหน็บสวยงาม
อะไรอันนี้เหรออันนี้ก็เป็น อ่ามีดเหน็บขนาดสิบนิ้วนะ
ครับ
กำลัง อุ่นๆเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยอุ่นๆเลยนะครับเพิ่งเสร็จมาเมื่อกี้นะครับนะ
<laughs>
อันนี้นะ
อันนี้สวยงาม
อันนี้ฝีมือฝีมือคนถ่ายนะครับ เนี่ยครับ งานละเอียดเลยครับ ฝีมือคนถ่ายนะอันเนี้ยนะ ครับผม อ่า ก็อย่างว่านะ เดี๋ยวขอลองอันนี้อีกทีนะ โซ่เนี่ย ไหนเอามาแล้วอ่ะ จับ จับให้ดูเลย เดี๋ยวว่าไอ้แบริ่ง ขัดขาวทำทำได้แล้วก็ ใบดำได้เปล่าเนี่ย เนี่ยครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับนะ มาตรฐานอุตสาหะแกะนะครับนะฮะ รับรองความทนทานนะ รับประกันทุกเล่มนะครับหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ รีบรีบหน่อยนะครับ รีบหน่อยนะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทรีบจองมาเลยนะครับ ตอนนี้มีอยู่เจ็ดเล่มนะครับมีอยู่เจ็ดเล่มนะ ถ้าถ้ามีออเดอร์เพิ่มติดตลาดนี่ผมก็จะอาจจะทำเพิ่มมาอีกนะครับ อ่าแต่ว่าได้ราคาไหนไม่รู้นะ <laughs> อันนี้มันหลุดจองนะเออหลุดจองนะครับ อ่าแล้วก็มีหลุดจองนี่อีกเล่มนะครับ เป็นดาบ ดาบเหล็กแบริ่งนะครับ ดาบเหล็กแบริ่งทรง ทรงออกทางอยุธยานะครับนะใบกว้างนะครับ ดาบเหล็กเหล็กแบริ่งนะครับ ยาวยี่สิบเจ็ดนิ้วนะผมยังไม่ได้ ไม่ได้เอาไปเข้าเข้าด้ามเข้าฝักนะใครอยาก อยากได้ดาบยาวๆ แล้วก็เหล็กดีๆนะครับนะ ทรงออกทางออกทางดาบหลวงอยุธยานะครับนะ ก็ บอกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปทำนี่ละ เอาไปทำด้ามทำฝักนะอันนี้นะครับผมราคาค่อยว่ากันนะถ้าสนใจก็ สั่งมานี่ดาบดาบออกไปทางอยุธยานะครับนะ
อันนี้สันหนาเลยนะครับโอ้
ดาบหลวงนะครับสันสันหนาประมาณ สิบ สิบมิลน่ะฝังตองนะนะ อันนี้เป็น อ่าน่าเสียดายนะครับ อันนี้นะเป็น อ่าเป็นเหล็กเหล็กแบริ่งของเครื่อง turbine ด้วยซ้ำนะฮะนะครับผม ก็ ก็ จะ ใครอยากได้ก็บอกมานะ เดี๋ยวผมจะทำ ทำ ทำดาบเลยทำ จะจะทำแบบทรงเครื่องด้วย อันนี้นะเนาะใส่ ใส่ fitting เนาะใส่ใส่ fitting นะทองเหลืองเนี่ยเนาะ อ่าแบบ fitting ล้านนาผมจะขายในราคาพิเศษนะฮะอันนี้นะครับผม อ่าโอเคนะ วันนี้สวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีครับ จะไปส่งของก่อน วันนี้ส่งของให้นะครับนะ หยุดมาหลายวันแล้ววันนี้เป็นวันส่งของนะสวัสดีครับ